สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็มาอยู่กับช่อง SM เกมแก๊งกันนะคะ วันนี้เราก็มาเล่นเกม Roblox นะเล่นแบบ หมีหั่นเนื้อนะคะทุกคนนี่วันนี้นะคะ เราแต่งเป็น ซูชิแซลมอนแมวบวมนะคะทุกคนน่ารักไหมนี่ งั้นเราไปเริ่มเกมกันเลย ทุกคนอย่าลืมกดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ โอเค ออกไม่ได้ คุณจะไม่มีวันหนีไปได้ แต่ไม่เป็นไรค่ะ เราฉลาดเราจะมาทางนี้ค่ะ ทุกคนเราเคยเล่นไปแล้วนะ นี่ เราเคยไปเล่นแล้วนี่ เราเคยเล่นไปครั้งหนึ่งนะคะทุกคนแต่ก็ไม่ผ่าน
นี่ขจัดไปสามแล้วเหรอ
หรืออาจจะผ่านจำไม่ได้แล้ว นี่ตรงนี้ต้องกระโดดนะคะ มันมีเนื้ออยู่นะคะ
Easy.
ทุกคนอย่าไปโดนนะคะ เดี๋ยวจะคิด นี่ เรามาถึงจุด save แล้ว นั่นคืออะไรอ่ะ มันคือเหมือนเป็นซี่ฟันของสัตว์ต่างๆ เอื้อ ตุ้ย แซลมอนบวม แมวบวมได้ถูก ขิดด้วย น้ำแข็งอันเยือกเย็น
อ้าวเฮ้ย
นี่ผ่านแล้วนะคะ นี่ทุกคนอันนี้มันเป็นน้ำแข็งนะคะนี่ แล้วแซลมอนตัวใหญ่มากเลยทุกคนอาจจะกระโดดยากหน่อย นี่ save แล้ววันนี้คืออะไรอ่ะ ไม่ถูกอ่ะทุกคน แต่มันเร็วมากเลยนะคะ เราต้องแบบ ใช้ความแบบหลบหลีก ทุกคนแนะนำ map มาให้เราเล่นได้นะคะ เราไม่มี map จะเล่นแล้ว นี่ อันนี้ต้องกระโดดข้ามนะคะ เราไม่ได้ค่อยมาอัดคลิปเพราะว่าไม่ว่างนะคะทุกคน
Yes.
เพราะเปิดเทอมแล้ว แต่ช่วงนี้ก็อาจจะมาลงให้ดูนะคะ
น้องรอพี่แป๊บนิดเดียว
นี่อันนี้เป็นไส้กรอก แบบนี้คือแบบ เหมือนจะมีอาหารอยู่ ใช่ไหม นี่ โอ้โห อันนี้เป็นมีดนะคะ อย่าไปดู พูดไม่ทันขาดคำทุกคน โอ้โห นี่มีดมีกี่อันเนี่ย 1 2 3 4 มี4อันทุกคน โห นี่เราต้องผ่าน เย้ผ่านแล้วทุกคน อันนี้ก็เป็นเนื้ออีกแล้วนะคะทุกคน นี่กระโดด เนื้อแบบนี้ เนื้อใหญ่นะคะ แต่ว่าไม่สู้เรา โอ้โห อันนี้เป็น อะไรนะ เบคอน ใช่เบคอน ส่วนน้ำสีเขียวๆคือยาพิษนะคะ อย่าไปโดน โอ้โห นี่กระโดดไปเลยทุกคน เอื้อ ขิด โอ้ my god ทุกคนเราผ่านได้นะคะ ด่านนี้คือแบบ เป็นด่านที่หลายๆคนผ่านยากมาก แล้วก็แบบ ล้มนะคะ นี้มีป้ายอะไรอ่ะ ป้ายอะไรอ่านไม่ออกใครรู้คอมเมนต์มาบอกได้นะ อันนี้เป็นถังแก๊สยาพิษนะคะทุกคน โอ้โห นี่เป็นคอกวัว นี่น้องวัวน่ารักน้องวัวหน้ามึนงงมากเลยโห โอ้กดกระโดดไม่ได้อ่ะ
Oh.
บั๊ก เย้ผ่านแล้วทุกคน นี่ มันขึ้นสนิมด้วยทุกคนระวังนะคะ ใส่รองเท้าเล่นด้วยนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวจะเป็น โรคอะไรนะ มันเรียกว่าแผลอะไรอ่ะเอื้อ
<laughs> ไม่ได้แดกกูหรอก
ขิ เย้ผ่านแล้วทุกคนนี่ขนาดตัวเราอ้วนกลมเรายังผ่านได้ เพราะน้องกินเยอะนะคะ น้องแมวบวง นี่อันนี้คืออะไรอ่ะ เฮ้ยอันนี้มันเป็นแบบอาหารผลไม้แนวผัก นี่มีแอปเปิ้ล อันนี้คือ โอ้โหกระดูก คือแบบนี้อ่ะ คือเขาทำมาแบบไม่ยากเลยนะ แบบผ่านง่าย นี่ เอื้อ เราจะใช้วิธีโกงฉบับเรานะคะทุกคน อันกลาง อ้าว แล้วทำไมเมื่อกี้มัน <laughs> โอเคผ่านแล้วนะคะทุกคนคือเมื่อกี้มันกระโดดไม่ข้ามอ่ะ
Oh my god.
สงสัยมัน คนคิดอีกแล้ว มันแบบผ่านยากอ่ะ หรือว่าเราเล่นไม่เป็น ใช่เราเล่นไม่เป็น นี่ได้แล้ว
Easy.
ง่ายมาก อันนี้ มันเร็วปะ ใช่ค่ะมันเร็ว โหแต่ไม่ใช่ จุดที่ยากสำหรับเรานะคะเพราะว่าเราจะผ่านมันได้ เก่งมาก โอ้โห อันนี้เหมือนจะเป็น เกลือปะ
แม
เกลือห่รืออะไรอะ
มันจังหอมฉุย
น่าจะเกลือนะคะ นี่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อะไรอะ มันนั่งได้ทุกคน เฮ้ยมันนั่งได้ <laughs> มันเหมือนเป็นโคมไฟนะคะ นี่
What?
เฮ้ยมันเหมือนจะแบบทำให้เราสไลด์ลงไปข้างล่างนะเพราะฉะนั้นเราห้ามโดนสีเหลืองๆนะคะ นี่อันนี้มันเป็นเลือดหมูโอ้ my god เออขี้โอ้โห นี่ผ่านแล้วนะคะทุกคน อันนี้ด่านที่เท่าไหร่แล้วอะไม่แน่ใจ น่าจะ20แล้วมั้งทุกคน โอ้ my god อุ้ยหมู นี่เมื่อกี้มันคือหมู อุ้ย แล้วมันสไลด์อะตลก เอื้อ อ๋อเราต้องกระโดดก่อนเพราะแม่มันจะสไลด์ลงโคลนนะ นี่หมู
Aha.
หมูคือแบบระยะห่างแบบโอ้โหโคตรไกลอ่ะ นี่กระโดดได้แล้ว อุ้ยเหมือนจะใกล้ผ่านแล้วทุกคน
เริ่มมีกลิ่นแล้วนะ
ผ่านแล้วทุกคน
น้องรอพี่แป๊บนิดเดียว
เดินตามมา นี่แล้วค่ะทุกคน นี่ เดี๋ยวเราจะแปะชื่อแมปไว้ให้นะคะทุกคน นี่ทุกคนมาเล่นกันได้นะไม่ยาก โอเคค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะทุกคน บ๊ายบาย เย้